ทุกคนครับวันนี้บ่าวเต้ยพลอยู่กับบ่าวพรนะครับผมมีคำถามอยากจะมาถามบ่าวพรนะไม่รู้ว่าเขาจะรู้จักสาวเขมรหรือไม่นะครับบ่าวพรสวัสดี
สวัสดีครับ
วันนี้มีคำถามมาถาม คนเขมรหรือว่าสาวเขมรเนี่ยเคยดูถูกคนไทยว่าคนไทยเนี่ย ไม่มีปัญญาซื้อรถเงินสดพากันแต่ซื้อเงินผ่อนเขาบอกคนไทยนี่จนคนไทยนี่ลำบากคนไทยนี่รวยคนรวยสู้คนเขมรไม่ได้
เขมรมันพูดแบบนั้นเลยเหรอ
มันมีคลิปเด้คนเขมรสาวเขมรเนี่ยออกมาด้อยค่าคนไทยว่าคนไทยเนี่ยมีปัญญาซื้อรถเงินสดคือบ้านเขาเขาเว้า
มันกล้าพูดได้ยังไงเนี่ยทุกคนนะ
อืม
เดี๋ยวจะพาไปดูว่ารถที่ประเทศไทยเนี่ยที่เขาซื้อด้วยเงินสดเนี่ยมันมีเยอะแยะมากมายทุกคนเนี่ยเขาขับมาออกกำลังกายนี่จอดตากแดดกันเต็มอยู่เลยทุกคนเนี่ยเดี๋ยวจะพาไปดูเนี่ย
อืม อืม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  อืมอืมอืม
นะทุกคนเนี่ยมาดูเนี่ย
เอาใช้ใจเย็นๆมาพี่ก่อนนะนี่บ่สิให้เบิ่งรถข้างหลังนี่บ่
โอ้โหนี่ นี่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 นะ
โอ้
นี่เห็นไหม
โอ้รถนี่นะเขาเอามาจอดออกกำลังกายครับมาออกกำลังกายซื่อบ่นี่
นะ แมนเขามาจอดออกกำลังกายนะประเทศไทยอ่ะเขาไปถึงไหนแล้วนะ
โอ้ นี่เบิ่ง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 คุณหน้านะเห็นบ่เราเห็นบ่เห็นบ่เพิ่นมาย่างเล่นในสวนนี่นะครับรถเอามาเล่นซื่อๆได้น่ะ
โอ้โหเนี่ยทุกคนนะ นี่ เขามาเดินเล่นนะครับมาออกกำลังกายนะครับทุกคนนะรู้ไหมที่ประเทศไทยเนี่ยสวนสาธารณะเนี่ยเขามีที่ให้จอดรถฟรีด้วยนะ
อืม อืม อ
มีรปืภ.ดูแลความปลอดภัย
ม อืมอืมอืม
เขมรมันเอาความคิดมาจากไหนว่าประเทศไทยไม่มีเงินซื้อรถด้วยเงินสดนะ
อืม อืม
ประเทศ
ก็บ่ฮู้แหล้วเพิ่นดูถูกนะเพิ่นว่าคนไทยนี่ไม่มีปัญญาแบบคนเขมรนะบอกว่ารวยนักรวยหนานะทำไมซื้อรถด้วยเงินผ่อนบอกอ่ะในความคิดของบ่าวพรเนี่ยทำไมคนไทยต้องซื้อรถด้วยเงินผ่อน
คนไทยอ่ะเขามีเครดิตดีบางคนก็ซื้อด้วยเงินสดบางคนก็ผ่อนมันเอาที่เขาสะดวกสบายเพราะประเทศที่พัฒนาแล้วมัน
เออ เออ เอออ่ะ อืม
สามารถเลือกได้ว่าเราจะไปซื้อยังไงยังไง
อืม
ไม่เหมือนที่เขมรนะ
อืม
กว่าจะซื้อรถ กว่าจะอยากทำนู่นทำนี่ ต้องรอให้เก็บเงินสดต้องรอทำไร่ทำนาเอาข้าวเอาอะไรไปขายเพื่อจะนำเงินสดนี่นะหอบไปซื้อ
อืม
แบบนั้นน่ะเขาเรียกว่าประเทศที่ล้าสมัย
อืม คือเอาง่ายๆก็ไม่มีงานมีการทำไม่มีงานรองรับ
ใช่เครดิตมันไม่ดีไม่เหมือนประเทศไท้ยนี่
โอ้โหโอ แล้วคนเขมรเขาจะรู้จักคำว่าเครดิตไหม
เขาคงไม่รู้หรอกเพราะว่าถ้ารู้ก็มีแต่พวกอินฟูที่คอยหลอกคนเขมร พวก ที่ไม่พัฒนานะ ถ้า
วันนี้บ่าวพรขันอาสาพาคนเขมรไปดูรถอ่ะดูไปมียี่ห้ออะไรบ้างบ่าวพรนี่เดินไปทางนี้เลยเดี๋ยวเดินเลาะๆไปเนี่ย
โหนะ
ตอนนี้เราอยู่ไหนบ่าวพร
ตอนนี้เราอยู่โซนจตุจักรนะครับทุกคนนี่ที่ประเทศไทยนะโอ้โหรถ
ไปเดินไปใกล้เดินไปใกล้
นะ
นี่ นี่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 ดูรถนี่ดูรถบ่าวพร
นี่ที่ทุกคนนะโอ้โหนี่รถที่ประเทศไทยนะครับที่เขา
นี่
ขับมาออกกำลังกายนะมีทั้ง
นี่ยี่ห้ออะไรนี่เชฟโรเลต
มีหมดอ่ะนะ
เออนี่ยี่ห้ออะไรบ้างอ่ะคนไทยใช้ก็ใช้
มีทุกอย่างนะครับโอ้โห
เชฟโรเลต
โตโยต้
ฮอนด้า
อะไรมีครบหมดแต่มันอย่าพูดถึงเลยฮอนด้ามันมีเยอะแยะมากมายนะครับทุกคนนี่
อืม อ๋อ
นะ
นี่รถเขาขับมาออกกำลังกายเฉยๆนี่
เนี่ยเขามาขับออกกำลังกายเฉยๆนะครับ
โอ้
ขับมาเล่นมาเดินชมวิวนะครับมานั่งมาเที่ยวที่สวน
ทุกคน ออกไปข้างนอกเลย
นะ
ออกไปดูข้างนอกใกล้ๆดิโอ้ทุกคน
ทุกคน เนี่ยโอ้โหดูไหมเห็นไหมทุกคนนี่เห็นไหมประเทศที่เขาพัฒนาเขมรมันได้แต่พูดมันยังอยู่ในกลาอยู่เลยนะครับ
เออ อยู่หลังเขาเนี่ย
นะอยู่
อยู่หลังเขาวะ
ใช่ใช่อยู่หลังเขาเพราะว่าประเทศไทยนี่นะครับทุกคนนะเห็นไหมเนี่ยรถขับมาออกกำลังกายนะทุกคนดูดิ
เออ อืม บางทีก็เอามาจอดทิ้งไว้แล้วก็ไปทำงานเนาะ
ใช่เอามาจอดทิ้งไว้แต่มีคนดูแลให้แล้วก็มี
อืม
อาสาหรือว่ามี
เอาแล้วคนเขมรเขากล้าพูดได้ไงเขาบอกคนไทยไม่มีปัญญาซื้อรถด้วยเงินสด
เขาไม่มีความรู้ไง
เออ
นะเขาเห็นประเทศตัวเองไม่มีเขาก็เลยอิจฉาเขาก็เลย
ก็คือ
พูดขึ้นมาอย่างนั้นแหละพูดแบบ
บางทีก็
เพื่อใส่ร้ายประเทศไทยอ่ะ
ไม่เคยมาประเทศไทยด้วยซ้ำไป
เขาไม่เคยมาหรอกนะมีมาก็มาแต่ขอทานมันจะไปรู้อะไรไปนั่งนะคนเขมรอ่ะความคิดมันล้าหลังไงไม่เหมือนประเทศไทยไง
อืม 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 ครับ
ดูนี่ทุกคนนะโอ้โห
คันหนึ่ง7-8
มีทุก
แสนคันเป็นล้านเนาะ นี่คันนี้บ่าวพร
นะ
เนี่ยเขาขับมาออกกำลังกายนี่ยี่ห้ออะไรเนี่ย
โอ้โหนี่ทุกคนดูดิ
นี่ 88818เนี่ย
โอ้โหเนี่ย
BM นะนี่
BM นะเนี่ย
ขับมาออกกำลังกายเฉยๆนะ
นะ โอ้โหนี่
X1 อ่ะใช่ไหม
BM ขับมาจอดทิ้งออกกำลังกายทุกคนดูเอานะ
เขาเรียก X1 เนาะยี่ห้อเนี่ย นี่ก็ BM บ่าวพร
เนี่ย
โอ้โหดูดิ
ประเทศไทยนี่ BM เยอะมากเลยนะ
กี่ล้านวะเนี่ยบ่าวพรคันกี่ล้านวะเนี่ย
โอ้โห
ฮะ
อย่าไปพูดถึงเลยเราไม่มี ปัญญาซื้อหรอกนะ
ไม่พูดถึงว่าให้เดาว่าคันกี่ล้านเนี่ย
โอ้มัน
ฮะ
ไม่รู้อ่ะนะเพราะเราไม่รู้หรอกราคาพวกนี้แต่หลายล้านนะ
เนาะ นี่แหละทำไมคนไทยแบบ
หลายล้าน
ซื้อรถอ่ะทำไมแบบเห็นบางทีคนเขมรออกมาแบบด้อยค่ามาดูถูกเนี่ยทำไมเขาไม่ดูความเป็นจริงอ่ะ
เขาไม่รู้
อย่างนู่นก็นู่นน่ะยี่ห้ออะไรเล็กซัสโอ้โหทุกคนรถนอกใช่ไหมเขาเรียก เนาะ
นี่นะ
อ่า
รถแบบนี้นะที่ไทยเนี่ยดูดิทุกคนเขามาจอดทิ้งไว้อะมาออกกำลังกายนะครับ
ตอน อืม อืม
นะ
เห็นไหมคนเขมรอ่ะเวลาอพยพอะไรขับรถไถ
ก็พวกมันมีแต่รถไถรถอีแตนนะมอไซค์มันไม่มีรถแบบนี้มันก็เลยบอกว่าประเทศไทยนี่ไม่มีเงินซื้อ
อืม อืม อืม
นะไม่เหมือนเขมรหรอก
อืมอืม
กว่าจะหอบเงินนะครับกว่าจะสะสมต้องรอขายมันนะช่วงนี้มันไม่เป็นราคาจะมีตังค์ไปซื้อรถอีแตนไหมเนี่ย
อืม ขายมันแก้วอย่างเงี้ยเนาะ
ขายมันแก้วมันฝรั่งอ่ะ
ขายบางทีก็ขายอะไรถั่วลิสงเงี้ยเนาะ
ตัวที่สงนะ
อืม
มาดูประเทศไทยนี่โอ้โหเนี่ย
นะ เนี่ยเดี๋ยวเราลองเดินเข้าไปข้างในดิโอ้โหทุกคนนะตอนนี้ประมาณบ่าวพรว่ากี่ร้อยคันตรงนี้
แบบนี้นะ โอ้โห
กว่านะร้อยน่าจะกว่านะ
เยอะเยอะเยอะทุกคนเนี่ย
ทุกคนดูสิ
นะ
โอ้โห
แล้วที่ไทยเนี่ยเขาจอดเป็นระเบียบเลยนะ
ถูกต้องครับ
จอดรถเป็นระเบียบนะมีการดูแลความปลอดภัยนะ
อืม มาบ่าวพรมาทางนี้ไป โอ้โหทุกคนนะ ยี่ห้ออะไรนี่ ส่วนมากก็จะเป็นโตโยต้าแล้วก็มาสด้าเนาะอีซูซุ
อ่า
นะครับแล้วก็ BM แล้วก็ Ford นะฮะทุกคัน คันนี้ก็2 ล้านหรือล้านกว่านะคันนี้ โอ้โหท่านทุกคนนะ
มีแต่คันหรูๆทุกคนเนี่ยเห็นไหม
ถูกต้องครับถูกต้อง
เขมรมาดูนะ
เออ
อยากให้มาเห็นน่ะว่าประเทศไทยเนี่ยเขาพัฒนาและเจริญร่ำรวยขนาดไหน
เออ แล้วมันบอกว่าคนไทยอ่ะ ไม่มีปัญญาซื้อรถบอกซื้อแต่เงินผ่อนจะผ่อนจะสดแต่ถามว่าเขามีเงินเขามีเครดิตเขามีปัญญาผ่อนอ่ะการที่ผ่อนรถเนาะบอกผ่อนเนาะ
เขามีเครดิต ใช่
เขาไม่ได้แบบเข้าไปปุ๊บแล้วจะออกได้เลยนะมันต้องมีเจ้าหน้าที่ที่มาประเมินตัวคุณว่าคุณทำงานอะไรนะ
ประเมินว่าเราทำงานอะไรเงินเดือนเท่าไหร่สามารถผ่อนไหวไหม
อืม อืม
บางคนก็ซื้อด้วยเงินสดแล้วแต่เพราะคนไทยเขาความคิดเขา
อืม อืม
พัฒนาไปไกลแล้ว
อืม
การที่เราผ่อนเนี่ยมันก็ข้อดีนะเรามีเงินเก็บมีเงินหมุนนะหมุนเวียน
ถูกต้องครับ อืมเอาไปทำอย่างอื่นอีกเนาะ
ใช่เอากำไรมาผ่อนเอาต้นทุนไปหมุนต่อเนี่ยเขาจะฉลาดไงเขาจะมีความคิดที่พัฒนา
เออ อืม อืมอืม
คนละระดับกับเราแล้ว
อืม ไปเดินมาทางนี้เข้าร่มเลยทุกคนนะ มีแต่คันหรูๆนะโอ้โห นะ วันนี้บ่าวพรเนี่ย เป็นปากเป็นเสียงแทนคนไทยเลยนะ คนไทยเขาอาจจะไม่ออกมาพูดหรอกเพราะว่า พูดไปก็ ไม่มีอะไรที่จะเปลี่ยนแปลงความคิดของคนเขมรนะพูดถึงว่า
คนไทยเขาไม่ให้ค่าหรอกเพราะว่าประเทศเขานี่
อืม อืม
พัฒนาไปไกลเขาไม่หันมองหรอกมีแต่เขมรร้องโหยหวนน่ะ
อืม อืม อืมขนาดเนี่ยบ่าวพรขนาดถนนในสวนเห็นไหม
ร้องขอเสียดบุญหรือเปล่าไม่รู้ อ่ะถนนในสวน
ดีกว่าถนนพนมเปญอีกหรือเปล่า
โอ้โหนะห้องน้ำในสวนสาธารณะที่ประเทศไทยดีกว่าห้องน้ำ5 ดาวที่เขมรอีก
ไม่ดีไม่ดีใหญ่กว่าบ้านเขมรบางหลัง
ใช่ใช่ใช่มาดูนี่นะ
นะครับนะโอเคพอพรคลิปนี้ฝากไว้เพียงแค่นี้ขอบคุณสำบายดีสวัสดีครับ
มาดูถังขยะ ขอบคุณครับ